โอ้ย ผัวคนที่เจ็ดจะสิแต่งงานได้ บาดมันก็สิบ่บานหมดคนบ่สิบ่บานหมดคนบ่
แต่ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงอยากตาย มึงก็ไปแต่งงานกันมันเลย มึงไม่ต้องมาเชื่อกู มึงดูถูกกู
อาจารย์ครับ มันเขามีวิธีแก้บ่ครับ
ไม่มีหรอก
เอา
บอกแล้วหลุยอย่าไปถามเพิ่นเรื่องของแก้มันบ่มี การที่มีวิธีแก้มันบ่มีอย่าไปถามมันนี่ฮัน
ไออิน
ฮะ
เขากลับก่อนเถอะ
ไปเลยกูโตกลับก่อนเลยตัวเฮ็ดผิดพลาดแล้ว
เดี๋ยวเงินข่อยเอามาให้ทีหลังเด้อ
ไปไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ข่อยกลับก่อนนะ
ไปไปไป พอแล้วพอแล้วไปแล้ว
200 200ค่าจ้าง ทองนี่เห็นไหมทองคำนัก30 บาท
เอา หัน เงินผัดโอ้บ่ได้ถือมาซะนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาก็บ้านก็ได้
เอ๊ะเมื่อกี้นี่คือติดกระซิบอย่างสักอย่าง
เอาเดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่ง